จัดการแข่งขันกีฬาชำนิเกมส์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 19 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 นอกจากนี้ยังมีการจัดให้มีการแข่งขันประกวดกระบวนพาเหรดและการแข่งขันกองเชียร์ของทุกตำบล
ผมมาทุกครั้งเนี่ยจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมไม่เคยเห็นขบวนพาเหรดไหนนะครับใช้วงดุริยางค์5วงนะครับเพราะมันยาวไปจนไม่รู้กี่กิโลนะครับต้องขอชื่นชมนะครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอำเภอชำนิกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีสิ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณท่านประธานในพิธี
เทียนต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สดสวยงามตา วิจิตรหนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา วันรวมเทียนมาสืบสานขานกล่าว กลุ่มเหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่า รวมเต้าโฮม